จะรู้ได้ไงว่าคุณทำสมาธิสำเร็จแล้ว ทำสมาธิคนส่วนใหญ่ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องนี้นะว่าเขาถามกันไปเยอะมากเลยว่าทำไมทำยังไงถึงจะรู้ว่าเขาอัลฟาแล้วอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย manifest เนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าเขามีแรงต้าน ถ้าหนังสือเล่มไหนสอนเรื่อง manifest แล้วไม่สอนเรื่องแรงต้าน การลดแรงต้าน คือจริงๆแล้วเรา manifest ตลอดเราทุกคนจริงๆแล้ว manifest ตลอดเวลา ทุกคำพูดที่คุณพูดมัน manifest ทุกคำคิดที่คุณพูดมัน
อืม
manifest
อืม
แต่ว่าไอสิ่งที่คุณอยากได้คุณดันมีแรงต้านทำยังไง
อืม
และเมื่อไหร่
อืม
โอเคปะ
โอเค
ทำยังไงและเมื่อไหร่สองคำนี้ห้ามพูด
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเวลาคนถามคำนี้เนี่ยรู้ได้เลยว่าเขายังไม่เขายังยึดติดอยู่
อืม
เขาห่วงผลลัพธ์
อืม
ไอการห่วงผลลัพธ์หรือการไปยึดติดกับผลลัพธ์ มันส่ง vibration ส่งพลังงานแห่งความขาดออกไป และพลังงานแห่งความขาดไม่ match ไม่เป็นคลื่นเดียวกันกับพลังงานที่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบมีสองนั่นคือสองคำที่คุณไม่ควรพูด ในการ manifest ต้องมีสองด้านสองด้านก็คือความปรารถนาและการปล่อยวาง การปล่อยวางคือการ let go เวลาคำถามที่ส่อให้เห็นการไม่ปล่อยวางคือมันจะมายังไงอ่ะ
อืม
เขามองไม่เห็นทางไงแต่ต้องจำไว้นะว่ามันไม่ได้เป็นหน้าที่คุณ มันไม่ได้เป็นหน้าที่คุณที่จะไปไปหาวิธีอะไรทั้งหลายแหละเพราะว่านั่นเป็นหน้าที่ของ
จริง
higher self ของคุณเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เรื่องไม่เคยเข้าใจนี่เป็นเป็นเป็นกฎแห่งฟิสิกส์นะครับเป็น
จริงจริง
structure เป็นโครงสร้างของการอยู่ของเราการการมีตัวตนกันก็เป็นโครงสร้างของโลกนี้ คือคุณมี ego self นะครับ ego self กับ higher self
อืม
ego self ก็คือที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยเป็นตัวตัวตนที่คุณจะเห็นตัวอยู่ทุกวันที่คุณคนส่วนใหญ่ไม่เคยออกจาก ego self เลย แต่ว่า self ของคุณเหมือนอยู่บนยอดเขาแล้วมองเห็นหมดทุกอย่าง
อ
และเขาสามารถเห็นทางได้
ืม
เขาจะบอกทางคุณ และคุณจะต้องหาวิธีการคือฟังเขา แล้ววิธีการฟังทำยังไงอ่ะเดี๋ยวจะมาเฉลยนะครับ เดี๋ยวขอให้อ่านหนังสือเล่มนี้นิดนึง หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า The Manifester นะครับ The Manifester แปลว่าอะไร หนังสือเล่มนี้ผมเขียนมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วนานแล้วนะก็แต่ว่ามันคือเนื้อหาเนื่องจากมันเป็นอมตะ
อืม
แล้วคุณรู้ไหมว่าเนื้อเนื่องจากผมอ่านหนังสือ Manifest นี่มาเป็นพันเล่มอ่ะผมไม่ได้โม้นะเป็นพันเล่ม ผมโคตรชอบอ่ะแล้วแล้วผมค้นคว้าตั้งแต่ตั้งแบบพวกโยคีของอินเดียนะครับ คนที่แบบเสกเสกเรื่องมหัศจรรย์นะให้ตัวเองลอยได้
อืม
เรื่องเรื่องตัวเอง teleport teleport ก็คือแบบเออเข้าใจไหมแบบว่าอยู่ดีๆก็ไปปรากฏร่างอีกที่หนึ่งเรื่องนี้มันไม่มีคนทำได้นะคือไม่ต้องคิดไม่ต้องไม่ไม่ได้เป็นเรื่องเหลือเชื่ออะไรเลย
อืม
คุณเข้าใจไหมยิ่งคุณฝึกจิตของคุณเนี่ยนานๆเข้าเนี่ยคุณจะเริ่มมีพลังจิตที่แก่กล้า
อืม
แล้วเรื่องแบบนี้มันจะเป็นเรื่องธรรมดาเข้าใจไหมเรื่องที่มนุษย์ว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์
อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคุณนะครับเรื่องอย่างที่ผมอ่ะวันนี้ก็
อืม
manifest อันนี้มาเล่นๆจริงๆจะไปซื้อก็ได้แต่ว่า แต่ว่ามันมาเร็วกว่าที่คิดอ่ะตอนแรกกะจะไปซื้อเหมือนกันนะแต่ว่ามันเกะกะบ้านอ่ะมันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
มันมันกว่าถ้าเวลาแบบคิด
ใช่
Manifest แล้วมา
แล้วเสกแล้วมาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันมันกว่าเยอะมันมันให้เห็น power ของคุณไงมันเห็นเห็นอำนาจของเราแล้วเวลาคุณอะไรเอ่อเวลาคุณแบบอะไรอ่ะเนี่ยเรื่องอย่างเสกเสกอากาศก็ทำได้นะ
อืม จริง อืม
เสกอากาศคุณก็ทำได้มันบอกมีคนเขียนหนังสือไว้เลยผมก็ไปอ่านหนังสือของเขาแล้วก็มาใช้แล้วก็เสกอากาศได้เสกอากาศให้เป็นแบบที่เราต้องการโอเคไหมเอออ่ะนะครับเอ่อวันนี้นะครับจะมีเอ่อโปรโมชั่นพิเศษสำหรับหนังสือเล่มนี้คือ
โอเค
The Manifester เหลืออีกไม่ถึงสิบเล่มแล้วนะครับแต่วันนี้จะให้ให้เป็นแพ็คคู่เป็นคอร์สเลยคอร์สชื่อ The Manifester เหมือนกันเป็นวิดีโอโหหนังสือคอร์สนั้นดีมากนะเปลี่ยนชีวิตคนมาเยอะมากเลยเป็นคอร์สออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นหนังสือด้วยเอาเป็นหนังสือนี่ก็เหมือนกับย่อสรุปมาให้ด้วยนะครับวันนี้ราคา
ดีมาก
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย Limited Edition นะครับไม่เกินสิบคนนะได้แต่ว่าถ้าเกิดคนจะลงคอร์สอย่างเดียวก็
คุ้มมาก
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหมือนกันนะครับเพราะถ้าหนังสือหมดก็คือหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้
วันนี้คือแบบว่าคุ้มเลยอะได้หนังสือไปด้วย
สุดท้ายคุ้มอ่ะ
ใช
คุ้มจริงอ่ะโหแค่คอร์สก็แค่คอร์สก็คือสองหมื่นกว่าแล้วอาจารย์เต็มๆอ่ะอันนี้แบบแพ็คคู่หมื่นเก้าโอ้ตายแล้วใคร
่ ใช่ นี่คุณดูในในคอร์สเนี่ยมันจะมีมันจะเอ่อเนื่องจากในคอร์สคนเรียนในคอร์สก็ไม่ได้มีจดโน้ตแบบนี้นะแต่นี่เหมือนมีจดโน้ตให้อะแล้วดูดิดูภาพสวยหนังสือเป็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ แล้วอ่านง่ายนัตตี้เรียนในคอร์สอะมนุษย์เนรมิตยังไม่มีแบบอย่างนี้เลยอาจารย์อันนี้แบบอ่านง่ายมาดูแล้วแบบหืมสรุปแบบเป็นแก่นจริงๆอ่ะพอเรียนออน่ไลน์เสร็จปุ๊บแล้วมาทบทวนในหนังสือนี้แล้วให้หนังสือเนี้ยมันแบบอยู่กับเราทั้งวันเลยอาจารย์คือฝึก
อ่า ใช นี่ดู
manifest คืออะไรก็ตามที่เป็นคอร์ส manifest กับอาจารย์อ่ะนัตตี้ไปเรียนทุกคอร์สคือไล่เก็บให้หมดอ่ะแล้วก็ฝึกเสกตอนแรกก็แบบเฮ้ยเสกเงินยังไงวะเริ่มจากเสกเงินก่อนเสกเงินแสนเงินล้านพอได้เสร็จปุ๊บอยากลองเสกอะไรเล็กๆบ้างอะให้มันลิ้มลองเหมือนว่าวันนี้รถไม่ติดนะวันนี้มีแบบเอออแมนเขาต่างชาติมาแบบมาชนมาขอไลน์มาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แล้วมันสั่งจิตได้ถึงขั้นที่ว่าเขาหน้าตาดีอาจารย์
อืม อันแน่ เออ
จริงๆมันขนาดนั้นเลยนะว่าแบบอุ้ยเราแค่ test เล่นๆอะแต่เราแบบแค่
เออ
test มันก็มาอะไรก็มาหมดเลยลูกศิษย์ก็มาตอนนี้ลูกศิษย์บินจากออสเตรียมาเรียนแล้วบอกว่า
โอ้โห
แล้วติดตามมาสามปีทำตามที่อาจารย์บอกทุกอย่าง manifest ทุกอย่างในที่ฝึกแบบ
เออ เก่งมาก
บอกอาจารย์เลยว่าจะทำให้อาจารย์ภูมิใจมีหลักฐาน
เออ
cap ไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ยันตอนนี้ที่
เก่งมาก
cap ทุกอย่าง แล้วจะทำให้อาจารย์ภูมิใจมากกว่านี้แล้วบอกเลยค่ะทุกคนว่าสิ่งที่อาจารย์สอนอ่ะมันคือสัจธรรมมันคือแก่นที่แท้จริงแล้วมันสำเร็จจริงๆมันเห็นผลถ้าทุกคนทำแต่หลายคนทำแล้วแบบ
เออ เออ อืม
manifest ไม่ได้ผลเพราะว่าเขาไม่ control ตัวเองอาจารย์มันต้องซึมมาแล้วหนังสืออาจารย์นี่อันนี้เนตตี้ขอขอนี่
เออ อืม
ต้องไปวางบนหัวเตียงแล้วหนังสืออาจารย์ทุกเล่มมันคือมันมีพลังงาน
อืม
มันมีพลังงานจริงๆมันเสกหุ่นอันนี้คือก็เสกหุ่นเนตตี้ด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จอ่ะดูหุ่นเลยหุ่นได้เลยค่ะ
อืม แต่ลองยืนยืนให้เขาดูหุ่นหน่อยดิ
น้ำหนักลงอ่ะตอนนั้นประมาณสามโลจากแบบว่าคงที่มาประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดอะตอนนี้คือสี่สิบสี่ สี่สิบห้าสี่สิบหกแล้วก็นอกจากเทคนิคแล้วก็ยังมีเรื่องของคอเลสเตอรอลอาจารย์ขอพูดหน่อยหนังสือ
อืม
Manifest อะแต่นัตตี้ลงเป็นคอร์สไงคะ คอร์ส The Manifest ที่อาจารย์แถมแพ็คคู่ไปอะ
อืม
เนตตี้สามารถใช้ใช้พลังจิตที่อาจารย์สอนในคอร์สอะไปทำให้คอเลสเตอรอลจากสามร้อยกว่า
อืม
เหลือสองร้อยกว่า แล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยมันคงที่มาสามปีแล้วค่ะทุกคนแต่เอาไปใช้อะแล้วมันก็ฝึกตัวเองฝึกตัวเองมันบอกเลยว่ามันสุดยอดมากทุกคนเอาไปทำนะคะแล้วมีคนเสกเงินได้แบบว่าทั้งเสกเงินเสกผลลัพธ์อะไรก็ตามในชีวิตอะคุณไม่จำเป็นว่าจะต้องเสกแค่เงินจะต้องเสกแค่เอ่ออะไรเงี้ยคือมันมันสนุกได้หมดเลยอะคือทุกวันมันต้อง
อืม อืม
enjoy มันต้องรู้สึกว่าวันนี้กูจะเสกอะไรดีวะเหมือนที่อาจารย์สอนเลยอะแล้ววันนี้พอเอาไปลงมือทำแล้วมันตกผลึกจริงๆเนตตี้ตกผลึกจริงๆคือเสกได้ทุกอย่าง
อืม อืม
เสกของใหญ่ก็เสกแล้วขอลองเสกของเล็กๆบ้างสิเพราะอารมณ์ในการเสกแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันทุกคนเอาไปฝึกบอกแล้วอาจารย์มันเข้มข้น
อืม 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 อืมอันนี้ พูดดีมากเลยนะเดี๋ยววันนี้เขาพูดเก่งนะ
มันเข้มข้นมันเข้มข้นมันมันเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์เพราะมันออกมาจากผลลัพธ์จริงๆแล้วเราเอาไปลงมือทำจริงๆแล้วเอาไปสอนลูกศิษย์ต่อลูกศิษย์ก็เสกแล้วล่าสุดคลิปไวรัลใน
อืม
TikTok นะคะ ลูกศิษย์แบบว่าคนติดตามแค่แบบหลักร้อยคนน่ะแต่ว่าเขาสามารถการเข้าถึงคลิปตอนนี้ประมาณ สี่ถึงห้า หมื่นแล้ว
อืม
เพราะว่าจากการ manifest ที่อาจารย์สอน
มีหนังสือเล่มนี้นะครับบวกคอร์สนะ
แล้วก็
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาแบบพิเศษสุดๆอีกแล้วสุดๆไม่มีไม่มีมา
แล้วอาจารย์จะไม่ผลิตแล้วด้วยเนี้ยเพราะเราเป็น
ใช่แล้ว
limited edition
แล้วนี่ก็เกือบจะหมดแล้วด้วย
โอ้
เซตเซตนี้นะครับ
โหดีมาก
เซตนี้ควรจะมีกันทุกคนนะครับเอามาโปรโมทอีกรอบหนึ่งนะครับแต่เว้ยครับอันนี้เป็นเอ่อคุณเชื่อไหมว่าเวลาคนไม่เปลี่ยนเนี่ยเป็นเพราะว่าโปรแกรมเก่าของเขา วิธีเดียวที่จะเอาชนะโปรแกรมเก่าของเขาเนี่ยก็คือ สั่งสะกดจิตตัวเองซ้ำๆสั่งจิตใต้สำนึกตัวเองซ้ำๆนะครับนี่เป็นหนังสือสั่งจิตที่ผมทำมานะครับก็คือมี ในนี้เนี่ยเล่มแรกนี่คือเล่มแรกฉันลิขิตชีวิตตัวเองนะครับ แล้วก็ มี ทุกอย่างเข้าข้างฉันแล้วก็ทุกอย่างเข้าข้างฉันแล้วก็อรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์เล่มละ
สวัสดี
สองพันเก้าร้อย สามเล่ม หกพันเก้าร้อย โอเคไหม
โอเค
สามเล่ม หกพันเก้าร้อย สามเล่มนี้นะครับใครสนใจเล่มละ สองพันเก้าร้อย วันนี้ขายทั้งเซตเลยทั้งหมด เอาแบบง่ายๆทุกคนจำง่ายๆ หนังสือสามเล่มรวมทั้งหนังสือเสียงสามเล่มของวันนี้ทั้งหมดเลยนะ หกอันเลยนะหกอันเลยนะ
อืม อืม
เก้าพันเก้าร้อย
อุ้ยอาจารย์คุ้มมาก
ราคาเต็ม สองหมื่น อ่ะราคาเต็ม สองหมื่น
คุ้มมาก
เก้าพันเก้าร้อย บาทวันนี้วันเดียวและเหลือไม่หมดเหลือไม่เยอะแล้วนะครับโอเค
ออดิโอ
แล้วถ้าใครจะเอาหมดเลยหมดเลยตั้งแต่พูดมานะครับมีทั้งคอร์สมีทั้งหนังสือเล่มนี้มีทั้ง อันนี้หมดนะครับทั้งหมด สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ แพ็คทั้งหมดเลยหนังสือสี่เล่มบวกคอร์สหนึ่งคอร์ส สอ หมื่นหกพันแปดร้อย บาท ไม่มีราคานี้อีกแล้วนะครับ
โอ้
ขอบคุณมากทุกคนและรีบลงทะเบียนเพราะว่ามันหมดเร็วแน่นอนเราไปแล้วนะครับ มันรีบ ซี เอฟ หรือว่าไปที่ ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอด แอท บัณฑิต แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที นะครับ เพื่อนชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็จด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ